สวัสดีครับ พบกับ channel โตเตโต2465 วันนี้ผมมาที่ เคเอฟซี สยามเซ็นเตอร์ที่มาประจำบ่อยๆ วันนี้ผมจะมา แนะนำ สินค้าตัวใหม่ ซึ่งทาง เคเอฟซี เพิ่งนำออกมา มันคือขนมปังอเมริกาโน่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นถ้าใครจะสั่งตัวนี้จะต้องรอสักประมาณ 20 นาที เพราะเขาจะ อบให้ใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสเพื่อลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะครับ รส กลิ่นมันจะเหมือนกินเรากินขนมปังกระเทียมของทางพิซซ่า เพราะว่าตัวเป็นตัว ผงสีเขียวนี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นผงที่โรย หน้าพิซซ่า แล้วก็จะเป็นตัวเนย น่าจะมีกลิ่นกระเทียมนิดๆ เดี๋ยวผมขอชิมนะครับ โอเคครับโอเคนะครับ รสชาติผมว่าใช้ได้ในระดับใน โอเคเลยในความคิดของผมไม่เลี่ยน รสชาติหอมมันตัวเนย แล้วก็ตัวกระเทียมมันก็ตัวได้กลิ่นของผงออริกาโน ยังไงก็อย่าลืมมาชิมขนมปัง ตัวนี้ให้ได้นะครับ ของที่ เคเอฟซี มีน่าจะมีทุกสาขา แต่ผมมาชิมที่สาขาสยามเซ็นเตอร์ เป็นสถานที่ถ่ายรูปแนวชิคๆของวัยรุ่นสมัยนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เตโตเตโต2465 ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ